ทันใดนั้นปทุมสูติใต้ฝ่าเท้าของเขาก็เปล่งแสงสีเขียวขึ้นสัญลักษณ์โบราณส่องประกายระยิบระยับไอพลังมหามคารอบๆพลันพลุ่งพล่านขึ้นมาอย่างรุนแรง จนเวลาผ่านไปเพียงชั่วอึดใจ ปทุมสูติก็มีขนาดใหญ่ขึ้นอีกหลายเท่าจนสามารถจุคนได้นับ10คน ขึ้นมาเถอะ เย่ฉางชิงกวาดสายตามองพวกตูกูชิงเฟิงที่มีสีหน้าตื่นตระหนกอย่างระอา แต่บารมีของทั้งสามคนล้วนสูงส่งจนน่าตกใจ แต่เหตุใดช่วงที่ผ่านมาเวลาอยู่ต่อหน้าเขาถึงได้แสดงท่าทางราวกับมิเคยพบมิเคยเห็นอยู่ตลอดเวลาเช่นนั้นเล่า แกล้งทำใช่หรือไม่ จากนั้นเย่ฉางชิงก็ได้ควบคุมปทุมสูติเหาะขึ้นฟ้าไปทันที ขณะเดียวกันเมื่อทุกคนเหาะขึ้นไปถึงความสูงระดับหนึ่งแล้ว เย่ฉางชิงแม้จะสัมผัสมิได้ว่าคนที่ถูกสวรรค์ทดสอบอยู่ที่ใดแต่ว่าเวลานี้กลับต่างออกไป ตรงตำแหน่งที่ไกลสุดสายตามีเมฆสีครามปกคลุมเป็นวงกว้างแสงสีขาวกระพริบขึ้นมาลาง ฮ่าฮ่า เห็นได้ชัดว่าผู้ที่กำลังรับการทดสอบจากสวรรค์นั้นอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยาม เย่ฉางชิงก็พาทุกคนมายังท้องฟ้าบนเขาไท่เสวียน และในตอนนั้นเองทั่วทั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนพลันเกิดเสียงดังก้องราวกับอสนีบาตขึ้น ศิษย์คารวะท่านบรรพจารย์เย่ ศิษย์คารวะท่านบรรพจารย์เย่ เย่ฉางชิงที่ยืนเอามือไพล่หลังอยู่ด้านหน้าลอบชำเลืองมองทั้งสามคนที่อยู่ด้านหลังของตนเองก่อนจากนั้นจึงได้โบกมือเป็นสัญญาณให้แก่คนที่อยู่เบื้องล่าง จากนั้นพวกเขาก็เหาะข้ามยอดเขาหลักมุ่งหน้าไปทางเขาด้านหลังในทันที จนเวลาผ่านไปอีกประมาณหนึ่งก้านธูป หลังจากพวกเย่ฉางชิงปรากฏตัวขึ้น พวกซีเหมินเหลยหูพลันต้องสูดลมหายใจเข้าด้วยความหวาดหวั่นสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากท่าทางเต็มไปด้วยความสับสน ผู้น้อยคารวะท่านเย่ เมื่อเห็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงมากมายโค้งคำนับให้ เย่ฉางชิงก็ยังคงมีใบหน้าเรียบนิ่งเขาเพียงพยักหน้ารับเท่านั้น จากนั้นก็ลอบชำเลืองมองสามคนที่อยู่ทางด้านหลังของตนเองอีกครั้ง พวกเราดูอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน เย่ฉางชิงทอดสายตามองออกไปพร้อมกับเอ่ยขึ้นเรียบ ฮ่าฮ่า ทว่าความจริงแล้วเวลานี้ภายในใจของเย่ฉางชิงนั้นเรียกได้ว่าวาวุ่นไปหมดก็ว่าได้ เขาคาดมิถึงจริง ฮ่าฮ่า ว่าที่นี่นอกจากเจ้าสำนักไทสวนแล้วจะยังมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงมากมายรวมตัวกันอยู่ที่นี่ด้วย ส่วนด้านหลังของเขากลับมีจักรพรรดิมารศัตรูตัวฉกาจของเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงมาด้วย หากสองฝ่ายเปิดศึกกันขึ้นมาเขาควรจะทำเช่นไรดี ยื่นมือเข้าไปขัดขวาง มิมีทางเป็นไปได้แน่นอน พูดจาโอ้อวด มิแน่อาจมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงท่านใดท่านหนึ่งซัดเขาจนตายก็เป็นได้ ส่วนเรื่องหลบหนีนั้นยิ่งเป็นไปมิได้อย่างแน่นอน เช่นนั้นเขาจึงทำได้เพียงสงบนิ่งเอาไว้เท่านั้น ยิ่งเขากระวนกระวายใจมากเท่าไรภายนอกก็จะยิ่งสงบเยือกเย็นมากขึ้นเท่านั้น เช่นนั้นท่าทีของเขาในเวลานี้เรียกได้ว่ากลายเป็นเย็นชาไปก็ว่าได้ เช่นนี้จึงเห็นได้ชัดว่าภายในใจของเขานั้นรู้สึกกระวนกระวายมากเพียงใด ขณะเดียวกันเมื่อเห็นท่าทีที่เย็นชาของเย่ฉางชิงและมิได้มีท่าทางสุภาพอ่อนโยนเช่นเดิมอีก พวกซีเหมือนเหลยหูต่างก็สบตากันและมิกล้าส่งเสียงใดๆอีกเพียงแค่ชำเลืองมองตู่กูชิงเฟิงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเท่านั้น ตอนนั้นเองเทพหลิวที่มองออกไปก็เอ่ยขึ้นมาเรียบๆว่าทัณฑ์สวรรค์ฟาดลงมากี่สายแล้ว